ว่า ลองกันลองกันลองสวัสดีครับ ลงกันนะ สวัสดีครับ นายกเป็นเพื่อมั้งนายกสวัสดีครับเป็นเพื่อมั้งเป็นเพื่อมั้ง เป็นเพื่อมั้ง
ตั้งใจครับ
ตั้งใจนะ
เป็นกำลังใจ เขารู้จังนี่อยู่ลำเดียว นะครับ
อันนี้ลำเดียวนะ ครับครับ ค่อยกล่าวลำดับกันนะจะนากันครับ ลูก สวัสดีครับเป็นไงเป็นไง เป็นไงมั่งอ่ะ สบายดีสบายดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวัดแช่มวัดแช่มนะ วัดแช่ม วัดแช่มอุทิศตำบลเขารูปช้างนะ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาครับพี่น้อง วัดแช่มเนี่ยก็สวยงามนะครับเรือเนี่ยก็ ทำประวัติไว้ ยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยม อันนี้ลูกๆจาก TSU คือ มอทักษิณครับอ๋อ รุ่นน้องลุงรุ่นน้องลุง นี่เป็นขบวนนะครับเป็นขบวนของวัดแช่มนะครับของวัดแช่ม โอ้โหตามล่าแล้วครับโอ้ตามล่าของวัดแช่มครับพี่น้อง มาในจุดสวยงามครับมาจุดสวยงาม พร้อมเพรียง เอ๊ะกลางดอมกันสีเดียวกันเลยนะ สุดยอดเลย ดอมก็แจกไหมดอมก็แจกไหมโอ้
ด้วยผ้าถุงด้วยค่ะ
โอ้ครับครับครับ สวยสวย match กันดี matching matching ฮะ สวยครับสวยครับ อย่าเป็นล่มนะ <laughs> อันนี้ขบวนของวัดแช่มอุทิศนะครับ ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับพี่น้อง นี่ครับวัดแช่มนะฮะสวยงามมากครับ เป็นเรือพระประเภทสวยงามครับประเภทสวยงาม ของวัดแช่มตอนนี้ยังอยู่ที่หน้าบริเวณหน้าโรงเรียนวรนาดีเฉลิมจังหวัดสงขลาครับ ส่วนสถานที่ประกวดก็อยู่ที่ หน้าศูนย์ราชการจังหวัดสงขลาครับ วัดแช่มก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับเคลื่อนที่ไปแล้ว เคลื่อนตัวไปแล้วครับเคลื่อนตัวไปแล้ว สวยงามครับสวยงาม เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของ ประชาชนคนใน ชุมชนใกล้วัดนะครับ เรียกว่าวัดแช่มอุทิศนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเขารูปช้าง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ น่าจะติดรางวัลด้วยนะครับ ผมดูแล้วนะครับประเภทสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดู วัดต่อไปครับดูความสวยงามและก็ขบวนที่ส่งเข้าประกวดนะครับ วัดแช่มนี้ก็ประกวดสวยนะครับไอชุดขบวนนำขบวนสวยงามครับ ครับพี่น้องครับ